สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความคืบหน้าเงินชราภาพสามขอนะครับก็จะมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนทุกท่านให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ครม.มีมติอนุมัติในหลักการนะครับสามารถนำเงินชราภาพออกมาใช้ก่อนได้แต่กับข่าวล่าสุดนะครับการที่จะนำเงินส่วนนี้ออกมาใช้หรือไปเป็นหลักประกันเงินกู้นะครับอาจจะไม่ได้ทุกคนหรือคุณสมบัติอาจจะไม่ครบนะครับไม่สามารถเอาเงินตัวเองที่สะสมไว้มาใช้ได้เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเงินชราภาพที่อนุมัติกันนี้นะครับมันได้กันทุกคนจริงหรือไม่นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับหากรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ครม.มีมติอนุมัติในหลักการนะครับให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพออกมาใช้ก่อนได้สามทางเลือกก็คือขอเลือกขอกู้ขอคืนแต่อาจจะไม่สวยหรูอย่างที่หลายคนเข้าใจแล้วนะครับซึ่งเงินชราภาพประกันสังคมได้รับการปลดล็อกครั้งใหญ่หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพรบประกันสังคมฉบับใหม่หนึ่งในนั้นโดยเป็นการแก้ไขปรับปรุงสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพ ตามแผนการดำเนินงานดังกล่าวอยู่ภายใต้การปรับปรุงแก้ไขสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ ขอเลือกขอคืนหรือขอกู้ดังนี้นะครับกรณีให้ผู้ประกันตนที่มีอายุครบห้าสิบห้าปีสามารถเลือกรับเงินบำนาญชราภาพหรือบำเหน็จชราภาพได้ก็คือขอเลือกนะครับ กรณีให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพบางส่วน ออกมาใช้ก่อนครบอายุห้าสิบห้าปีก็คือขอคืนนะครับ และกรณีให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพบางส่วนไปเป็นหลักค้ำประกันกับการกู้เงินกับสถาบันการเงินหรือธนาคารได้นะครับหรือขอกู้นั่นเองนะครับแต่มีเงื่อนไขที่ระบุไว้นะครับก็คือเป็นเงื่อนไขสำคัญของการดำเนินการดังกล่าวมีดังนี้นะครับก็คือผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับ ทั้งนี้กรณีชราภาพถึงแก่ความตายนะครับก่อนที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนหรือผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายภายในหกสิบเดือนนับตั้งแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพ โดยให้หักเงินชราภาพของผู้ประกันตนซึ่งมีหน้าที่ต้องชำระอันเกิดจากการดำเนินการที่นำเงินชราภาพบางส่วนไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินไว้ เพื่อส่งใช้กองทุนในกรณีชราภาพเหลืออยู่นะครับเมื่อหักเงินดังกล่าวแล้วเหลือเท่าไหร่ก็ให้ทายาทผู้นั้นซึ่งมีชีวิตอยู่ในวันที่ผู้ประกันตนหรือผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับข้อนี้นะครับก็หมายความว่าถ้าผู้ประกันตนนะครับเอาเงินกรณีชราภาพนะครับไปค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินถ้าเกิดว่าผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนนะครับก็ให้ธนาคารนะครับหักเงินกรณีชราภาพก่อนนะครับเหลือเท่าไหร่แล้วก็ค่อยให้กับทายาทผู้เสียชีวิตนะครับด้านนายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ในการดึงเงินชราภาพมาใช้ก่อนถึงอายุห้าสิบห้าปีถือเป็นหนึ่งในแนวคิดที่จะช่วยผู้ประกันตนโดยเฉพาะลูกจ้างผู้ใช้แรงงานที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถนำเงินกรณีชราภาพที่สะสมไว้บางส่วนออกมาใช้ก่อนได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามความเหมาะสมหรือในช่วงเวลาเกิดวิกฤตเหมือนตอนที่มีโรคระบาดของโควิดที่เกิดขึ้นสำหรับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่พรบประกันสังคมฉบับใหม่ผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับจะส่งไปยังสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบรายละเอียดหลังจากนั้นจะเสนอครม.รับทราบเป็นมติอีกครั้งก่อนจะส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ ก็สำหรับหลายท่านฟังแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับอนุมัติแล้วมันติดอะไรนะครับที่อาจจะไม่ได้ทุกคนซึ่งหากเราดูเงื่อนไขในเบื้องต้นนะครับณตอนนี้ระบุว่าคนที่จะสามารถนำเงินออกมาได้หรือเลือกได้หรือเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ ต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับก็หมายความว่าใครส่งไม่ถึงก็น่าจะหมดสิทธิ์ได้ใช้เงินส่วนนี้นั่นเองนะครับก็แปลว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถนำเงินส่วนนี้ออกมาได้นะครับต้องรอให้ส่งเงินสมทบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก่อนถึงจะทำได้ ถ้าคิดเป็นเกณฑ์นะครับก็ต้องส่งมาแล้วอย่างน้อยกว่าสิบห้าปีนะครับถึงจะมีสิทธิ์แต่ว่าต้องรอดูนะครับตอนประกาศเป็นกฎหมายก่อนนะครับว่าที่สุดแล้วการที่จะเอาเงินชราภาพออกมาใช้ได้จะได้ทุกคนหรือไม่นะครับมีกฎเกณฑ์อะไรอีกหรือเปล่าก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารจากประกันสังคมล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ